สวัสดีครับนักเรียนครับสวัสดีนักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งอนุบาลสองและอนุบาลสามทุกคนนะครับวันนี้ก็มาเจอกับครูก๊อตนะครับในวิชากิจกรรมกลางแจ้งของเรานะครับ ในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เราก็ได้นะครับทำการพัฒนากล้ามเนื้อนะครับอ่า นะครับ โดยการเล่นลูกบอลนะครับ การโยนบอลนะครับอ่า การวิ่งนะครับ อ้อมกรวยนะครับ ไปโยนบอลนะครับ ต่อไปนะครับเป็นขั้นตอนนะครับ การเล่นลูกบอลอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ หลังจากที่เรามีการโยนแล้วนะครับ ต่อไปนะครับก็คือการเคาะลงพื้นแล้วก็จับให้ได้นะครับอาจจะช่วยนะครับ พัฒนานะครับในเรื่องของกล้ามเนื้อมัดใหญ่และมัดเล็กของนักเรียนนะครับ นะครับ ก่อนเราจะออกกำลังกายกันนะครับ เราต้องมายืดกันก่อนเหมือนเดิมนะครับ นักเรียนนะครับอ่ะ ท่าแรกนะครับอ่ะครูให้นักเรียนวิ่งอยู่ที่ระดับหนึ่งสิบนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะครับอ่ะ ท่าต่อไปนะครับเรียนยืดแขนนะครับ เพราะว่าท่านี้แขนสำคัญมากนะครับ นับนะครับหนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ด แปด เก้าสิบนะครับ อีกข้างนะครับนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบต่อไปนะครับ กระโดดตบสิบครั้งนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบนะครับอ่ะ นะครับครูจะอธิบายนะครับ เรื่องมือก่อนนะครับอ่ามือเรานะครับ ในลักษณะการจับลูกบอลนะครับ <coughs> มือเราจะอยู่ในลักษณะนี้นะครับอ่ะ นะครับเอามือมาชนกันนะหรือมือห่างกันเล็กน้อยนะครับ เพื่อจับลูกบอลได้นะครับ เราจะไม่จับแบบนี้นะครับ เพราะถ้าเราจับลูกบอลจากข้างๆนี้นะครับ ลูกบอลนะครับจะมีโอกาสนะครับ เด้งนะครับ มาโดนหน้าเราได้นะครับอ่าเดี๋ยวครูจะทำตัวอย่างนักเรียนดูนะครับ ใกล้ๆนะครับ นักเรียนอ่าดูก่อนนะครับอ่าสมมุตินะครับนี่วิธีที่ผิดนะครับจับจากด้านข้างครับเราจับไม่โดนนะครับ นะครับนักเรียนเห็นไหมครับนักเรียนจับด้านข้างนักเรียนอาจจะจับไม่โดนนะครับ นะครับมีโอกาสโดนนะครับหรือมีโอกาสพลาดนะครับอ่าถ้าเราพลาดนะครับ ลูกบอลนะครับ อาจจะกระทบคางของเราได้นะครับ ต่อไปนะครับ การจับอีกแบบหนึ่งครับก็คือนะครับ มือนะครับ ไว้บนลูกบอลนะครับอ่าเราประคองบนลูกบอลนะครับ คือเราลูกบอลนะครับ เรามือจะโดนลูกบอลแน่ๆนะครับ แล้วก็ลูกบอลจะไม่ขึ้นนะครับ โดนปลายคางของเราด้วยนะครับอ่าดูนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ นะครับ มืออยู่บนลูกบอลนะครับ อ่านะครับ ไม่แบบนี้นะครับ อ่า นะครับถ้านักเรียนมีเวลาว่างนะครับ นักเรียนก็ไปฝึกทำกันนะครับอ๋อเพราะสามารถนะครับช่วยนะครับ เพิ่มทักษะนะครับ ด้านกีฬานะครับ แล้วก็ช่วยพัฒนานะครับ กล้ามเนื้อมัดใหญ่นะครับ และมัดเล็กของนักเรียนได้นะครับสำหรับวันนี้ครับครูก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย